มาแล้ว ครับ ขบวน รถด่วน พิเศษ ที่ 21 นะครับ วันนี้ขบวน รถด่วนพิเศษที่ 21 ได้ล่าช้ามา 164 นาทีนะครับ พี่น้อง เหตุ ไปประสบเหตุชนรถกระบะ อยู่ที่สถานี ลาดบัวขาวมานะครับผม มีกระจังหน้าหลุด นะครับผม วันนี้ขบวน 21 ได้ล่าช้า มากนะครับผม นี่ ออกมาแล้วนะฮะ วันนี้ได้ รถดีเซลรางแด วู 2522 ทำขบวนมาคันนี้เลยนะครับที่ไปประสบอุบัติเหตุมานะครับผม ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่ 21 วันนี้ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับขบวนนี้ที่ได้ล่าช้ามานะครับผม สำหรับขบวนที่ 21 นะครับ